เสียงกู่ก้อง ของพุทธานุภาพ จากอดีตที่แสนไกล พาข้าออกจาก หน้าผาแห่งบามิยัน สู่ ความสงบสุข แห่งดง พญาเย็น ประเทศไทย พระพุทธเจ้าแห่งบามิยัน เป็นผลงานของแหล่ง ของเหล่าพระสงฆ์ สาวกที่ร่วมกัน เจาะ แกะสลักหินบนหน้าผา ให้เป็นรูปพระพุทธเจ้าประทับ ยืนสูง 55 เมตร ใน ช่องว้าวคล้ายถ้ำที่หน้าผา ในแคว้น กันทระหมู่บ้านบามิยัน เดิมอยู่ใน อาณาจักรอินเดีย ภายหลังถูกแบ่งแยกออกเป็น ประเทศอัฟกานิสถาน ก่อนที่ องค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระองค์ทรงตรัส กับพระสาวกเรื่องการสร้าง สถานเจดีย์สี่แห่งคือ อุทธเทสิกเจดีย์ ธรรมเจดีย์ ธาตุเจดีย์และบริโภคเจดีย์ ปัจจุบันพระธรรมเจดีย์ถูกส่งจาก ประเทศ นอร์เวย์ ถวายมาประทับอยู่ที่ พระบรมบรรพต ภูเขาทอง ประเทศไทย พระพุทธเจ้าแห่งบามิยันถูกระเบิดทำลายไปเมื่อ เดือนมีนาคม พ.ศ. 2544 ครบ 20 ปี ชาวพุทธในประเทศไทยต้องการก่อสร้างที่ดงพระยาเย็น องค์ใหม่ เท่าขนาดเท่าเดิม และเหมือนเดิม พร้อมบรรจุ พระธรรมเจดีย์ไว้ด้วยกัน เหมือนกับก่อน ถูกระเบิดทำลาย รวมทั้งทำพิธีอัญเชิญ พระพุทธานุภาพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เคยประทับ อารักขามาสถิตในประเทศไทย ที่สถานถ้ำมีรูปร่าง หน้าตาขนาดเท่า เหมือนเดิม ตามที่ได้พบเห็น ที่ หน้าผาเขาเสียดอ้า ตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในขณะที่ดำเนินการขออนุญาต ใช้พื้นที่ ปากถ้ำ คณะผู้ศรัทธาได้สมโภช องค์จำลองสูง 9-10 เมตร เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาส พระราชพิธี บรมราชาภิเษก และเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 27-28 กรกฎาคม 2562 จัดทำพิธีพุทธาภิเษก 7 มีนาคม พ.ศ. 2563 ครบ 19 ปีของวันที่ถูกระเบิดทำลาย ที่วัด มิตรภาพ ภวนาราม ติดถนนมิตรภาพ ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง เป็นการสมโภช พระพุทธาภิเษกเพื่อเฉลิมพระเกียรติ โดยเจ้าคณะ เขต โดยเจ้าคณะภาคเขต 11 พระธรรมเจดีย์เป็นประธาน พร้อมคณะสงฆ์ จังหวัด นครราชสีมา บัดนี้ คณะศรัทธา และ พุทธบริษัท ในประเทศไทย ทุกหมู่เหล่า กำลังดำเนินการ เพื่อ ก่อสร้าง นำพระพุทธรูป ไปประดิษฐาน บนปากถ้ำเขาเสียนอา ในจังหวัดนครราชสีมา ขณะนี้กำลังดำเนินการ โดยตลอด
From Bamiyan to
ครับ
พญาเย็น